ต้องคุยกับคนข้ามทวีปแต่หาเวลาที่ลงตัวยากใช้วิธีนี้ เคยไหมต้องนัดประชุมหรือว่านัดคุยงานกับคนต่างชาติ คนละเวลาคนละ time zone ใช้วิธีนี้ช่วยได้ ข้อดีก็คือสามารถใช้งานได้ฟรีที่สำคัญ สามารถเปรียบเทียบได้ถึง ห้า ประเทศ ถ้าต้องนัดประชุมคุยงานพร้อม ๆ กัน จะได้เลือกเวลาที่เหมาะสมให้พอเหมาะกับทุกๆ คน นอกจากนี้ก็ยังช่วยให้ป้องกันการสับสนเวลาระหว่างกันด้วย เราสามารถใส่ประเทศที่เราอยู่ แล้วก็เลือกเวลาจากตัวของเราเองเพื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่น ๆ ให้ดูให้ดีว่าเป็น AM PM แล้วก็ที่สำคัญที่มักจะลืมก็คือ บางประเทศข้าม time zone จะข้ามวันให้ดูวันที่เปรียบเทียบกันไปด้วย เวลามาตรฐานนี้เป็นที่ยอมรับและใช้กันทั่วโลก ถ้าเวลาที่อังกฤษเป็นเวลาเที่ยงคืน ที่ไทยก็จะเร็วกว่า เจ็ด ชั่วโมงไปทางขวาเป็น GMT บวก เจ็ด ส่วนถ้าใครสงสัยว่า GMT ย่อมาจากอะไร ก็มาจากชื่อเมืองกรีนิชที่เป็นจุดเริ่มต้นของมาตรฐานเวลานั่นเอง ส่วน AM ที่เรารู้จักกันนั้นย่อมาจากคำว่า ante meridian ซึ่งก็แปลว่าเวลาก่อนเที่ยง ส่วน PM ก็ย่อมาจากคำว่า post meridian ซึ่งแปลว่าหลังเที่ยงนั่นเอง ซึ่งบางที่แทนที่จะใช้คำว่า GMT ก็เปลี่ยนมาใช้คำว่า UTC ย่อมาจาก Universal Time Coordinated วิธีนี้ช่วยได้สำหรับใครที่ต้องทำงานกับคนต่างชาติ หรือว่ามีเพื่อนต่างชาติ